เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้กับผม Benz TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ROV ทำไมมันยืนนิ่งอย่างนั้นโอเคมาละ มาละสินะเจ้าบอท แต่บอทอันนี้ผมเลือกโหมดยากนะครับ
They need a sword,
ไม่รู้จะเก่งอย่างที่คิดหรือ เปล่า
but I'm just a person.
<laughs> วิ่งเข้าไปเลยยา ฟาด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 เฮ้ยทำไมแกไม่ออกระยะวะ ถ้าออกระยะป่านนี้แกตีฉันตายละมั้งเกือบตาย น่าจะเกือบตายไม่น่าตายหรอก เอ๊ะแตก เอ้ย
Life.
ไอเด็ก สุดท้ายก็แตกจนได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยา ฟัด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  อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง โอ้ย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 ยิงยิงกูเหรอมาสิมึงมา ป้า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 พุ่งออกพุ่งออก ออกมาเข้ามา แน่จริงก็เข้ามา เอาเอาเอาเหรอ
One of these days, I'll find my old self.
จะเอาเหรอ ตรงนี้ เฮ้ยวิ่งก่อนยืด วุบ วุบ ได้ตีละต่อไปเอาของกัน เอาอะไรดีเอากำลังจะวัตฟักเอล ฟักกันมาโยบัตบาเกไอ้นางโง่ส้นตีน โอเคฮึบ เฮ้ยยา แตก
You have defeated an enemy.
ดูนะขอสักป้อมหนึ่งแล้วกันเอาบอทออกก่อน
Here we go!
เพราะมันเกิดทันทีเลยเปิดสักเอา
I'm just a person.
10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยอะ จุ๊บจุ๊บ อ้า ป้อมแรงชิบหายเลย มา สิมาสิ
I've known death, so I know how precious life is.
อุ้ย ยา มา ฮึบจะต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 ะฟัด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 ฮึบ เอ้ยยาตะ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 ฮึบเอ้ยเกือบเอ้ย กูก็ไปกดอมตะแล้วก็ป้าไปเอาเฮ้ยไม่ตั้งเกิด ไม่แต กดอมตะแล้วก็ ทุบ skill อ้าวจะตาย โอเคไปละ โอ้ทำไมไม่ไปโอเคแบบนี้ก็ได้อยู่
You have defeated an enemy.
อย่ากวน วาดคลิปอยู่
ไอคลิปไอ
Need a sword.
ที่กากเลย
มึงอะ
Just a person.
นี่ออกไปท่านผู้ชมมีคนบ้ามากวน
มีหนึ่งมากวนก่อน
มึงอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะขึ้นอะไรอะ อะไรวะ โดนคนเข้ารหัสหรือไงวะ เฮ้ยทำไมมันเด้งวะ เฮ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะว่ากูโดนเพื่อนไอ้งูแฮกจริงๆ เพื่อนมึงแฮกกูจริงๆเหรอ มึงแฮกกูจริงๆเหรอ ไม่ใช่เพื่อนกูแต่เป็นเพื่อนของเพื่อนกู โอ้ยเหี้ย แฮกกูจริงดิ เด้งไม่หยุดเลยออกเข้าใหม่ก่อนแป๊บนึงนะครับ โอ้เอาจริงดิ ไม่เอานะเว้ย จะเด้งแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่สมควรมัน เฮ้ย มันไม่สมควรรหัสที่เล่นมาหลายปีแบบนี้ จะโดนแฮ็กไปแบบ ดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะ จะโดนแฮ็กไปแบบนี้ไม่ได้ เพื่อล้มเหลว งานนี้จะโดนอะไรหรือเปล่าแฮ็กหรือเปล่า แก ไอ้แล้ว เข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้เลยเหรอ เข้าได้แล้ว 100% เข้า ดิ เข้าดิวะ เข้าได้ไหม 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 เฮ้ยทำไมมันหมุนหมุนทำไมมันหมุนหมุน เข้าได้ yes เฮ้ยทำไมหมุนหมุนอ่ะ เฮ้ย นี่เน็ตกูก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เน็ตขีดเขียวอยู่ โอ้ยเด้งจริงด้วยท่านผู้ชม โอ้ย เสียววับเลย ไม่เอาอะเล่นแล้วพี่ ไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้ เอลสู V H V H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 . อยากโดนอาเลนตบว่ะ รอบนั้นอาเลนตบเราอย่างกี้อย่างเดียวเลยตอนนั้นเราใช้อาเลนตบเอลซูอย่างแบบอัดหนาดอ่ะ เราจะมาลองใช้เอลซูกันบ้างครับ ว่าแต่ ทำไมมันเล่นไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเน็ตน่าจะกากครับ กดอีกทีโอเคได้ละ ขอโทษที่ทำให้ท่านผู้ชมรอนานนะครับขอโทษทีครับ ใส่รหัสเด้งนะครับขอโทษทีนะครับ รหัสเด้ง ผมมาเล่นอาเลนกลางเนาะผมยังไม่มีเลย อุ้ยโอ้ไม่นะหลงใจไปแก้ว ขอสัก1 ล้านเบลี เท่านี้ดาเบฉันก็แรงโคตรแล้ว นี่เอาตังค์ให้อะไร10,000มาครับรวยรวย
Gentle on the trigger.
มาดิค่ะเวล1 damage 1,500 บาทไม่ใช่อีกแล้วบาทไม่อันนั้นเกิน นี่มาแล้วก็มาดิครับ นี่ มาดิมาดิมาดิ ตา เป็นไง
Is a good day to
ตากว่า ไก่จะป้าไง บ้า เป็นไง ยัดเข้าไปยัดเข้าไปมาดิมาดิ ก็มาดิครับ ยิงชัวร์เดี๋ยวตีป้อมโชว์ ก็มาดิมาดิเดี๋ยวเอาป้อมหมด เฮ้ยป้าก็มาดิครับมาดิ มาดิทำอะไรเมื่อกี้จะทำอะไร ตัวทำเลย
Trespasses
มาดิ มา ราสิวว้า
Scalp is mine.
นี่ไง โอเรอ นี่เลยอุ้ย เลือดกูไปนะ เลือดกูไป นะไม่ได้ไม่ได้ต้องฟาร์ม เอาเงิน ฟาร์มฟาร์มไม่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 อยากโดนปฏิตาย
Primed and ready. Well.
เฮ้ยไม่อยากโดนปฏิตาย เอาเลือดเอาเลือดเลือดมันเท่าไหร่โอ้ 8,000 ได้อยู่ H H H อุ้ย damage แรงชิบหายแตก โอ้ไม่ได้เลือดเลย ไรประโยชน์จริงๆไอ้มังกรตัวนี้ ไม่เลย ไม่เลยเฮ้ยสวยแล้วไม่เฮ้ย ได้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 ปังเป็นไง ไก่ไก่ ไม่นี่วิตีทีละจุด700เหรอป้อมอ่ะ ต้องมาดิครับ ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะ เออมาเด้มาเด้มาเด้ เออมาดิครับ เลือดก็เหลือเท่ากันแล้วนะ ไปเอ้ย ว้าพันเหรอแก แกตายเชียวเออ
Of the Falcon.
ว้าวกูตายแน่ๆเลยลาก้อยเอ้ยมีเกาะเกิดว่ะ มาสิครับ มาสิครับกูมาดิครับ มาสิ ห้าวอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อันนี้เป็นไง อย่างเทพอะนะ แปด ฮึบ อี อี อีแตก แตก ก็มาดิครับ นี่เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ เฮ้ยแกตายแกทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ทำอะไร เออเออ ตายวิ่ง ไปเมื่อกี้ทำอะไรไม่ห้าวลูก ตีไม่ได้ อย่าว่าตีไม่ได้นะ ตี สวย นกน้อยลอยบนบินบนฟ้า อย่ามาใกล้กูเธอกูขอร้อง นี่ได้เกาะเกิดแล้ว เฮ้ยทำไมก่อเกิดไม่ทำงานวะ ช่างแม่ง ช่างแม่งเลย เอาวันนี้แทนก็ได้มาใช้โล่มาดิ
No one trespasses unpunished.
เอาโล่มาแล้ว ก็มาดิครับ แต่ เป็นไง เป็นไง ไงวะ ไก่ ไก่ไก่
Primed and ready.
ดิงดิงอี อ๋อ เอาเหรอ เอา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 เฮ้ยเฮ้ย มาสิมาสิมาสิ มาสิ ฮะเอาเหรออ้าวไม่ใช่เหรอเราเหรอ ฮะ ความสนุกด้วยเมื่อกี้ นี่ อี หลบทันหลบทันหลบอันตี นี่ อย่ามาใกล้กูนะ เอ้ย ป้าเดียว อ่ะอ้าวไม่ใช่เหรอมาเลย มาเลย มาสิครับกูมาดิครับ มันต้องเกิดสัก30 วิเลยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อให้20อ่ะ
Steady hand
อุ้ย
and gentle on the trigger.
damage ทีละพันเลยเหรอโหยเกิน ตีป้อมทีละพันอ่ะนะ มาดิครับ
Your scalp is mine.
เอ้ ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนเหรอ เอ้ย
Ready.
เฮ้ย นี่อย่าตี
Your team
มาสิ มาสิ อย่าจะตาย โทษทีนะจะยักไก่เฮ้ย รอดได้ยังไงมันรอดได้ยังไง อี
No one trespasses unpunished.
รอด รอดเหรอฮะ มานี่ ไม่ไหนไม่ไหนไม่ อ่ะก็มาเลยห้าวไม่ใช่เหรอโอ้อะไรวะ ไม่จริงวะคนจริงมันต้องห้าวอย่างนี้เด็กครับ20 วิ20 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20ไป บ้าไม่ เป็นไง นี่เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเราต้องรอด
Looking for the perfect spot.
ไกลเหรออยู่ไกลเหรอเราอยู่ไกลก็ไม่พ้นหรอกอะ ไม่พ้นหรอกอะเฮ้ยหลบได้เหรอหลบได้เอียงหลบเหรอฮะเอียงหลบเหรอฮะ เอียงหลบงั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่า
Another spirit joins the afterlife.
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา มาเลยเฮ้ยหลบได้วะ มา เออ ยาย อี อีอีอี อี กูมาดิครับ
Another spirit joins the afterlife.
ต่อให้10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เลย10วิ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 นะ เจอตัวให้ยังจะมาตีแกนี่ต้องตาย ต่อให้10วิ1 2 3 4 5 7 8 9 10ไอ้นี่เกือบโดนเกือบโดนเฉียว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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอามาเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ยัง นี่เป็นไงมาดิ เอามาดิ ระยะไกลเหรอระยะไกลเหรอเฮ้ยไม่โดน
Stay back.
มาเลย รีบจบดีกว่าไป ไม่คลิปเลื่อนหมดก่อนวะ เอาวะเล่นมาดิจะจบ จะขี้เกียจทำคลิปแล้ว มา
She's
เอ้ยซุ่มยิงซุ่มยิงมาสิ ไปเจอมา ถ้าแกมาจะยิงแกแน่ อ้าวมีเวลาหมดด้วยเหรอ แตก แตกแตก แล้วก็
You have defeated an enemy.
สัก20 วิ1 2 3 4
No one trespasses unpunished.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
Your scalp is mine.
15 16 17 18 19 20แตกนะละ เอาละก็ไว้นะครับบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับบาย